สวัสดีครับวันนี้เราจะมา เล่นน้ำสไลเดอร์กันนะครับ
เล่นยังไงครับ อ่ะไหนลองพาไปดูสิครับ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวกันนะครับวันนี้มาเกี่ยวข้าว ก็เลยถือโอกาสพาเด็กๆมาเล่น เล่นน้ำนะครับ
สไลเดอร์
เอ้าน้ำมันเยอะหรือเปล่านี่
เยอะ
เด็กก็อยู่
ลงไปเล่นไม่ได้
น้ำมันขึ้นนั่นนี่
ได้จะเบรก
ปลาฉลามมันยิ่งชอบนะ
เดี๋ยวไอ้จะเบรกไว้ก่อน นะ
ห้ามลงน้ำนะ ห้ามลงน้ำ
ยู
เบรกให้ทันนะ นะครับ
โอ้ยเร็วก็เร็ว โอ้ร้อนมาก
จอด โอเคนะครับ
ตามจริงๆไปนู่นเลย
เด็กๆก็จะเล่นตรงนี้นะครับ วันนี้
ไปขึ้นไปอีกกัน
นะครับ
ไป อีกครั้งอีกครั้งอ่ะ มันหนุกดีอ่ะ พอดูรอยรถเราเป็นสีขาวเลย
ใส่รองเท้าด้วยสิลูกมัน มันจะได้ไม่เจ็บเท้า เราไม่ลงน้ำอยู่แล้วใส่รองเท้าด้วย
ถ้าลงน้ำจริงๆต้องถอดรองเท้า
ใช่เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
อาจจะถลายแบบไม่ยั้งเลยอ่ะ
อ่ะลองโบหนึ่งสองสาม นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ มาแล้ว
ถ้าลงจริงๆมันต้องเหยียบปลา จะดูปลา ตัวเล็กไม่เห็น
มากลับมากลับมา
อีกครั้งเหรอ
พอแล้ว เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน
อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว
อ่าลองดู
พ่อหนูเห็นปลาด้วย
ไหนคะ
ปลาตัวเล็กๆอยู่ตรงนั้น
โอเค เอาไปเลย one two three เออ อ่า <laughs>
เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนลงน้ำนะพ่อนะ
เบิ่งแน่เลยมันมีน้ำมีโพะไหม
ไม่มีไม่มีดูแล้ว น้องหลบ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 น้องหลบแล้ว
พูดอะไรรถก็พอใช่ไหม กัน คราวนี้ไม่เบรกหรอ
ก็ไม่ต้องเบรกพ่อก็บอกไม่ให้เบรก
ดูสิข้าวคุณยายสวยจังเลยนะ
ไปเลย โย่ปล่อยมือด้วย ฮะ
ไหน พ่อบอกว่าจะให้หนูเล่น
<laughs> หนูก็อยากเล่นเหรอคะ
นะสักคนเลย
น้ำขุ่นแล้วนะ
พ่อจ๋าอยากเล่นอะไร
ฮะ อ่ะลง
รถจมน้ำรถจมน้ำ
อ่ะลุกขึ้นขึ้นมา
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลไฟฟ้าหนี หนี ปลาไหลเห็นปลาไหล ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ปล่อยเลยนะปล่อยเลยนะ ปล่อยเลย
ความความความ ไป
อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงแล้ว
รอบสุดท้ายเหรอ
ครับ เดี๋ยวมันจะหนาวสาม ไป
โอ้
อย่าเพิ่งไอ้อย่าเพิ่ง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 
ช่วยด้วย รถแดง รถแดงมัน เนี่ยจะขี่รถแดงขึ้นฝั่งนะ
อ่ะไอ้ลงคนเดียวทีนี้นะ
เฮ้ยจะไปลึกเรื่อยๆ
เอาอีกเอาอีกว่าสนุก เอาอีกว่าสนุกเด้อ
สนุกไหมคะ
สนุกเอาอีกเอาอีก เอาอีกนะ
ทุกคนรถแดงไอ้เยี่ยวแล้วเนี่ย
รถแดงไอ้เยี่ยว